สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา pick a card นะคะกับคอนเทนต์ที่ว่าใครเอ่ยกำลังจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะในช่วง 1-3 เดือนนี้นะคะจะติดต่อมาเรื่องอะไรเขาคนนั้นคือใครนะคะทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะวันนี้มีทั้งหมด2กองให้คุณได้เลือกนะคะกองที่1นะคะหินเซเลไนต์กองที่2นะคะก็คือไม่ใช่มรกตตะเกียงนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะระลึกถึงในสิ่งที่คุณอยากรู้หรือควรรู้ส่งผ่านพลังงานมาที่กองไพ่หรือว่าสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ เช็คดูก่อนว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าเนาะ ถ้าตรงนะคะก็คือฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ถ้าไม่ตรงแสดงว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณควรรู้สารนี้หรือว่าเป็น message ของคุณนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะ กองที่1นะคะ ดูก่อนคนที่เข้ามาเลือกกลุ่มนี้เป็นยังไงนะคะคุณคือใคร Six of Cups ขึ้นมาThe High Priestess ไม่ใช่ The Death ขึ้นมา พลังงานของคนที่เข้ามาเลือกกลุ่มนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น energy ของชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะกรกฎมีนพิจิกนะ หรือว่าชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ ธาตุไฟก็จะมีสิงห์ธนูเมษก็ได้ นะเหมือนคุณนะคะเหมือนมีการจบหรือว่าเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้เหมือนแบบว่า รอคอยข่าวบางเรื่องอยู่ด้วยซ้ำนะคะก่อนหน้านี้น่าจะมีความรู้สึกแบบว่า เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานนะคะการงานหรือว่าในเรื่องของการเงินด้วยนะคะเหมือนตอนนี้กำลังได้รับความช่วยเหลือก็ได้นะ นะคะมาดูข่าวกันมาดูข่าวหรือว่ามาดูว่าใครเอ่ยภายใน 1-3 เดือนนี้นะคะกำลังจะติดต่อคุณมาเนาะ คนที่จะติดต่อมานี้เขาคือใครเขาคือใครติดต่อมาเรื่องอะไรนะคะ โอเคนะคะ The Emperor อะไรเนี่ย6เหรียญ3เหรียญ Nine of Cups เอาละค่ะคนที่จะติดต่อมานะคะ สามารถเป็นได้ทั้ง ในเรื่องของการงานนะคะถ้าคุณรอคอยงานหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับความคืบหน้าทางด้านการงานนะคะ น่าจะเป็นติดต่อมาใน2เรื่องด้วยกันนะคะของคุณนะคะ1จะเป็นในเรื่องของการงานอาจจะเป็นเจ้านายหรือคนในเครื่องแบบหรือรวมไปถึงแบบคุณอาจจะถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้อยู่กับคุณพ่ออย่างเงี้ยคุณพ่ออาจจะติดต่อมาอาจจะอยู่ทางไกลอะไรอย่างนี้เนาะจะมีการติดต่อจากคุณพ่อหรือว่าคนที่อยู่ใน ตำแหน่งงานหรือว่า เครื่องแบบหรือคนที่สูงอายุหน่อยอะหรือรวมไปถึงสถาบันหรือรวมไปถึงการงานข่าวสารไม่ใช่ข่าวสารข่าวในเรื่องของการงานหรือรวมไปถึงเกี่ยวกับความช่วยเหลือค่ะหมอบอกว่าน่าจะเป็นความช่วยเหลือที่คุณรอคอยหรือเปล่านะคะคนนี้อาจจะเป็นแบบ เหมือนข่าวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะได้รับข่าวนะคะหรือว่าคุณไปดีลอะไรไว้ตกลงอะไรไว้นะคะข้อตกลงหรือว่า ขอความช่วยเหลืออะไรไว้คุณจะได้ ตอบรับนะคะคุณจะได้คำตอบในเรื่องของ ความช่วยเหลือเข้ามานะคะหรือเป็นความช่วยเหลือจากคนรักของคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นรักต่างวัยก็ได้คนคนนี้นะคะมีความเป็นชาวราศีพิจิกราศีเมษราศีเมถุนหรือ กรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ขอดูบุคลิกนะคะบุคลิกลักษณะจะเป็นยังไงถ้าเป็นบุคคลนะคะถ้าไม่ใช่บุคคลนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ สถาบันที่คุณไปดีลไว้หรือรวมไปถึงในเรื่องของการงานเจ้านายหรือว่าคนที่คุณไปสัมภาษณ์งานคนที่คุณไปดีลงานด้วยหรือว่าคู่ค้าธุรกิจนะคะจะติดต่อมานะคะแล้วมันเป็นข่าวนะคะซึ่งคุณจะได้รับอาจจะเป็นอะไรความช่วยเหลือที่ไปขอไว้หรือว่า ได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดู ขอ กระจายเป็นทางไกลก็ได้นะคะอาจจะเป็นทางไกลคนทางไกลหรือว่าข่าวนี้มาจาก ต่างประเทศหรือว่าต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะกำลังจะได้รับข่าวนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายเอกสารสัญญาการต่อสัญญานะคะ กำลังจะมีข่าวมาถึงคุณอาจจะเป็นอีเมลจดหมายเอกสารนะคะหรือ บางเรื่องที่มันเป็นทางการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อะไรรถเหรอเกี่ยวกับรถเหรอ แต่เกี่ยวกับการเดินทางไม่ใช่เกี่ยวกับการเดินทางคุณอาจจะได้เดินทาง นะคะอาจจะเป็นแบบว่าไปทำสัญญา หรือไป ทำอะไรที่เป็นทางการอะภายใน 1-3 เดือนนี้นะคะนะ ต่อค่ะ มีอะไรอีก ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณน่าจะดิวอยู่คนทางไกลใช่ไหมดิวอยู่คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนคุณกำลังจะได้คำตอบเช่นกันนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของหัวใจนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุห่างกันกับเรานะคะหรือรวมไปถึงแบบคนที่มีความเป็นวุฒิความเป็นผู้นำหรือว่าเป็นคนที่มี ประสบการณ์ในชีวิตสูงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะน่าจะเป็นสิ่งที่ รอมานานแล้วหรือคุณรอเขาอยู่นั่นแหละคุณจะได้ข่าวจากเขาจากทางไกลด้วยนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ โอเคนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จะติดต่อมา คนที่จะติดต่อมานะคะเป็นคนที่มีอายุหรือว่าเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ หน้าที่การงานหรือรวมไปถึงสิ่งที่มันสำคัญด้วยนะคะ ในเรื่องของกฎหมายเอกสารด้วยนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เรารอหรือไม่รอก็ตาม แต่คุณจะได้ข่าวนั้นภายใน 1-3 เดือนค่ะ โอเคนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาก็คือคนที่เลือกตะเกียงนะคะ กองที่2กองที่2มาดูหน่อยนะ ใครเอ่ยจะติดต่อมา ดูพลังงานกอง2หน่อยค่ะ คนที่เข้ามาดูกองที่2คุณคือใคร คุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ใน ความเป็น เมถุนตุลกุม สิงห์ธนูเมษหรือไม่จำเป็นต้องเป็นเมถุนตุลกุมสิงห์ธนูเมษแต่คุณเป็นคนที่มีบุคลิกที่ชัดเจนนะคะ แสดงออกตรงๆนะคะ พูดตรงๆ แล้วเป็นคนที่แบบแต่บางครั้งใจร้อนนิดนึง แต่บางทีก็จะเป็นคนที่แบบมันมีอีโก้นิดนึงนะคะ เอาละค่ะสี่เหรียญเหมือนคุณพยายามรักษาสถานะนะคะ บางอย่าง นะคะ ในเรื่องของประคับประคองหรือว่าการเงินหรือว่าการทำงานอะในช่วงนี้การทำงานการแบบว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานด้วยเนาะตอนนี้ energy ของคุณงานกับเงินนะคะ งานกับเงินสิ่งที่คุณพัวพันอยู่ในช่วง 1-3 เดือนนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าคุณเป็น energy นี้แสดงว่าคลิปนี้กองนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้ มาดูว่าข่าวใดนะคะ หรือว่าใครจะติดต่อมา ใครจะติดต่อมา มาดูซิ คนที่จะติดต่อมาหรือเรื่องที่จะติดต่อมานี้เป็นคำตอบนะคะอาจจะเป็นคำตอบ yes หรือ no นะคะ ที่คุณรอคอย คุณรอคอยข่าวนี้ค่ะ อันนี้มาจากทางไกลหรือไม่ไกลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางด้วย นะคะ การเดินทางหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าทางไกลต่างจังหวัดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งนี้คุณได้ดีลไว้แล้ว คุณได้คุยไว้แล้วนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า หุ้นส่วนหรืออาจจะเป็นแบบว่า ประชุมหรือว่านัดหมายอะไรบางอย่าง การมาเจอกันของใครสักคนหนึ่งหรือว่ามาจากแดนไกลมาเจอกันหรือข่าวที่ใครสักคนจะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ หรือรวมไปถึง จะมีการติดต่อมาจากใครสักคนที่เป็นแฟนเก่าคุณก็ได้ค่ะ เอาตรงๆเลยนะ แฟนเก่าค่ะ แฟนเก่าหรือว่าเพื่อนเก่าก็ได้นะคะมีเพื่อน มีทางไกล หรือ ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่จะติดต่อมาเนี่ย นะคะ คนคนนี้เป็นใคร คนคนนี้นะคะ ก็จะมีความเป็น ชาวกรกฎนะคะเมถุนตุลกุมกรกฎหรือว่าพิจิกก็ได้นะคะ นะ อ่ะมีความเป็นเพื่อนด้วยส่วนหนึ่งนะคะมาดูต่อหน่อยสิ ถ้าเป็นเพื่อนเขาเป็นลักษณะแบบไหนถ้าเป็นเพื่อนคุณนะคะก็อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศี เมถุนตุลกุมหรือพิจิกก็ได้นะคะเป็นคนที่ ชัดเจนหน่อยธาตุลมหรือทางไกลก็ได้นะคะหรือ คุณน่าจะ มีการคุยกับเขาแต่การติดต่อมาดีนะ การติดต่อมาเนี่ยมันดีไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า น่ากังวลนะคะถ้าเป็นเพื่อนนะ จะมีการติดต่อมานะคะจากเพื่อน แล้วก็อะไรอีกการติดต่อเนี้ย หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นข่าวนะคะเพราะว่า3ถ้วยมันเป็นในเรื่องของข่าวดีด้วยนะคะไม่ใช่แค่เพื่อนข่าวดีนี้นะคะเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรอคอยเกี่ยวกับทางไกลหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณไปดีลไว้คุยไว้หรือว่าเกี่ยวกับข้อตกลงอะไรบางอย่าง นะคะซึ่งผลลัพธ์มันจะออกมาดีนะคะดูต่อสิ บางคนนะคะอาจจะมีการติดต่อมาจากคนรักทางไกลหรือรวมไปถึงคนรักเก่าก็ได้นะคะ 6ดาบน่าจะเป็นทางไกลจริงๆด้วยนะคะ จะมีคนติดต่อมาจากทางไกล นะคะติดต่อมาดีไหมดี9เพราะว่าเป็น9ถ้วยหรือว่าการติดต่อเนี้ยอาจจะเป็นการติดต่อที่ มันเป็นความหวังหรือมันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ข้างหน้าแล้วมันเป็นเรื่องดีๆมันเป็นสิ่งที่คุณอธิษฐานถึงก็ได้นะคะ การติดต่อนี้9คทามีในเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องงานเงินเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าคุณรอคอยเกี่ยวกับการช่วยเหลือทางด้านการเงินหรือว่าการลงทุนนี่ก็น่าจะเป็นคำตอบเหมือนกันหรือรวมไปทั้งนะคะรวมไปทั้งแบบว่า มันเป็น9ถ้วยเนาะมันเป็น energy ที่ดีมากๆนะคะมันเป็น energy ที่ดีมากๆการติดต่อมาหรือว่าได้ข่าวมาเนี่ยดูสิ ถ้าเป็นความรักอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะอาจจะเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะหรือว่าการติดต่อมาของใครสักคนที่รู้สึกดีกับคุณรวมไปถึงคนเก่าคนรักเก่าก็ได้นะคะจะติดต่อมาภายใน 1-3 เดือนนี้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่หมอโบเห็นเนี่ยก็คือเหมือนอีกหนึ่งอย่างมันเป็นในเรื่องของคำตอบบางเรื่องนะคะที่จะได้รับการแบบ confirm นะคะในช่วง 1-3 เดือนนี้จากทางไกลนะคะหรือว่าสิ่งที่เราแบบว่าคุยไว้ดีลไว้หรือว่าข้อตกลงอะไรบางอย่างหรือคำตอบอะไรบางอย่างนะคะถ้าเป็นความรักอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นคงนะคะบางคนก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานเพราะว่าเหมือนคุณจะตัดสินใจแล้วก็วางแผนบางเรื่องอย่างเงี้ยเนาะ โอเคขอสรุป3ใบหน่อยนะคะ ขอสรุป3ใบหน่อย มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเอ่ย ว้าว หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนี้เป็นข่าวดีมากเลย หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบนะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งดาบ The Empress ข่าวดีนี้ โอกาสนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขค่ะ ยินดีด้วยสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการเข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ที่เพจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกด แชร์ไปยืนยันนะคะ ความโชคดีของคุณในแต่ละกองด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ